มีคนถามว่าไอ้เครื่องตบดินหรือ roller เนี่ยมีไว้ทำอะไร เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าไอ้พื้นที่ที่เราต้องการจะเทปูนเนี่ยหรือทำถนนหรือทำทางเดิน หรือใช้ในการก่อสร้างทั่วๆไปเนี่ย ซึ่งนับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญในการตั้งวางสิ่งของหรือรองรับสิ่งต่างๆ ดังนั้นนะครับหากพื้นดังกล่าวนั้นมันมีความโปร่งอ่ะมันไม่แน่นหรือแข็งแรงไม่เพียงพอ มันก็จะไม่มีความสามารถในการแบกรับน้ำหนักที่เท่าๆกัน หรือพูดง่ายๆก็คือมีพฤติกรรมในการยุบตัวที่ไม่เสมอกัน ดังนั้นนะครับ มันก็จะทำให้เกิดการทรุดตัวที่แตกต่างกันในแต่ละจุด แล้วก็สร้างความเสียหาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากมีความจำเป็นต้องเทปูนทับ และไอ้พื้นปูนที่เราเทเนี่ยมันเกิดยุบตัวลงไป มันก็จะทำให้ไอ้ปูนที่เราเททับไว้เนี่ยข้างใต้ท้องมันก็จะโพรกพอไม่มีอะไรมารองรับนานวันเข้าไอ้พื้นปูนที่เราเททับอ่ะมันก็จะแตกนะครับไอ้สิ่งของที่วางอยู่บนนั้น หรือการสัญจรที่อยู่บนพื้นปูนก็จะเสียหายตามไปด้วย ทีนี้ดินหรือวัสดุถมพื้นแต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกัน และแต่ละชนิดเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มีความโพกหรือความหนาแน่นที่ต่างกันด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งมันก็จะเกิดจากความละเอียดของเม็ดดินนั้นๆ ทีนี้พอรวมกับความโพกของอากาศในวัสดุนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการปรับปรุงความหนาแน่นและไล่โพรงอากาศในชั้นดินดังกล่าวออกไปก่อนนะครับ โดยวิธีการไล่อากาศทำไง เราก็ใช้เครื่องมือนะครับในการบีบในการอัดหรือจะเค้นก็ได้ให้ดินมันยุบตัว หรือให้มันเรียงตัวแล้วก็มีความหนาแน่น เพียงพอที่จะสามารถรองรับน้ำหนักได้มากตามที่เราต้องการ และก็สม่ำเสมอกัน พอเมื่อเราวางสิ่งของลงบนพื้นที่ดังกล่าว มันก็จะไม่ทำให้พื้นดินดังกล่าวทรุดละทีนี้นะครับ หรือเมื่อเทปูนบนพื้นดังกล่าวนะครับ ปูนที่เททับไปก็จะถ่ายน้ำหนักลงไปที่พื้นดินที่เราบดอัดไว้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ มันก็จะทำให้รับน้ำหนักได้ดีและก็ปลอดภัย ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องทำการบดอัดพื้นให้แน่นก่อนการใช้งาน เครื่องมือที่นำมาใช้ในการบดอัดพื้นนี่แหละครับ เราก็จะเรียกว่าเครื่องตบดิน บางคนก็เรียกเครื่องบดอัดดิน รถบดถนน เครื่องตบกระโดด roller อะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่จะนิยมเรียกกัน นะครับ แต่ถ้าเป็นขนาดเล็กๆเนี่ยก็มักจะเรียกว่าเครื่องตบดิน ใหญ่หน่อยนึงก็จะเรียกว่า roller บ้าง รถบดถนนบ้าง ซึ่งมันก็จะมีรูปร่างแตกต่างกันนะครับ แต่วิธีการทำงานก็เป็นหลักการเดียวกัน ส่วนวิธีการทำงานของเครื่องตบดินนะครับ ก็คือการเอาอะไรก็ได้มาตีมาบดหรือกระทุ้งไปที่พื้นดินนะครับ เพื่อให้พื้นมีความหนาแน่น วิศวกรเขาก็เลยออกแบบทำเป็นลูกเบี้ยวให้หมุนรอบๆตัว โดยให้มีส่วนที่ถูกเหวี่ยงเนี่ยมีน้ำหนักมากกว่าแกนกลาง ทีนี้พอน้ำหนักถูกเหวี่ยงออกไปตามทิศทางของแกนกลางที่หมุนนะครับ แล้วก็นำลูกเบี้ยวมาติดไว้กับเครื่องตบดิน ใช้แรงเหวี่ยงที่ถูกเหวี่ยงออกไปนะครับ ส่งแรงไปกระแทกกับพื้นดิน ทีนี้พอเมื่อลูกเบี้ยวหมุนหลายๆรอบ มันก็จะเกิดการกระแทกกับพื้นที่ถี่ๆบ่อยๆนะครับ ส่วนลูกเบี้ยวเองก็จะหมุนตามความเร็วรอบของเครื่องยนต์หรือมอเตอร์ที่ติดตั้งมากับตัวเครื่องตบดินนั่นเอง